สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าปกติผมจะไม่ค่อยทำคลิปพวกนี้เนาะ วันนี้เรามาสังเกตกันว่าไม้ต้นนี้มันมีปัญหานะครับว่า จะแก้ปัญหายังไงแล้วสังเกตยังไงว่าเฮ้ยไม้เราเริ่มมีปัญหาเนาะตอนนี้สังเกตไหมครับว่าต้นนี้โตมาปกติเลย แล้วอยู่ๆใบยอดเนี่ยครับเขาเกิดอาการเล็กลงจากที่ควรจะเป็นนะครับ
อันนี้ใหญ่เลยนะ
ต้นนี้ครับต้องบอกก่อนว่าจริงๆเราก็สามารถวิเคราะห์สถานการณ์เบื้องต้นได้ว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรเนาะ ตอนนี้ที่บ้านผมที่สวนผมเนี่ย ฟ้าปิดมาเป็น10 วันเลยนะครับแล้วมันทำให้เกิดสภาวะที่ไม้ไม่ได้สังเคราะห์แสงมันก็อาจจะทำให้เกิดอาการยอดชักยอดเจริญเติบโตไม่เต็มที่ได้เหมือนกันแต่สิ่งที่สังเกตแล้วคิดว่าเฮ้ยมันไม่คุ้มที่จะเสี่ยงรอดู
อืม
ก็คือผมสังเกตเห็นรากเขาเนี่ยครับ ตรงโคนรากเขามีบางเส้นที่มันดำเห็นไหมครับแล้วมันเน่า
อืม ซึ่งจริงๆสภาพยังดูดีอยู่นะเนี่ยต้นเนี้ย
สภาพเบื้องต้นดูดีนะ ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้
อืม
แต่เราไม่เสี่ยงรอเพราะว่าหนึ่งต้นนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นไม้ที่ลูกค้าฝากเลี้ยงไว้
อืม อ่าฮะ
แล้วเราได้ทำการคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยมันมีความเสี่ยงนะซึ่งถ้าเราปล่อยทิ้งไว้มันอาจจะไม่เกิดปัญหาหรือมันอาจจะเกิดก็ได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราจะ เอามาทำจำนวนเลยแล้วก็ดูว่าจริงๆแล้วเขาเป็นอะไรข้างล่างมากกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่า
อืม อืมได้จำนวนด้วยแล้วได้แก้เกมด้วย
ใช่ ใช่เพราะเราเห็นรากเขาที่เน่าไปผมตัดไปแล้วก็คือเป็นใสๆช้ำเนี่ยอย่างรากเนี่ยมีดำๆอยู่ข้างล่างนะครับซึ่งอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดอาจจะเป็นแค่บางเส้นเพราะว่าด้วยสภาวะอากาศปิดเขาคายน้ำไม่ได้สังเคราะห์แสงไม่ได้มันก็ทำให้
อ่า อ๋อ อืม อืม
เขา เรียกเหมือนชะงักการเจริญเติบโตไป
อืม
โอเคไหมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อกัน
มา
ตอนนี้สิ่งที่ผมจะทำก็คือผมจะทำการยกยอดเพื่อที่จะทำจำนวนเลยนะครับแล้วก็
อืมเพราะว่าเราเห็นหน่อมาสามหน่อแล้วค่ะ
ใช่ครับแล้วเราจะดูต่อว่าที่เราผ่าไปเนี่ยมันมีปัญหา
สวยมากต้นนี้เป็น FH1 นะคะ
ใช่ครับ
อืมสวยมากเลยเป็นไฮบริด
เป็นไฮบริดดังโบราณเนาะ ตัวนี้
เนี่ยเหมือนใบเขาเล็กลงมาค่ะ
ใช่ อ่ะโอเคแล้วเราจะ ดูว่าเขามีปัญหา จริงไหมตัวนี้
อืม
หรือเข้ามีปัญหาเข้าแกนเข้าอะไรไหมเนาะแต่ถ้าไม่มีก็ถือว่าเราได้โอกาสในการทำจำนวนไปเลยนะครับ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นบางทีการที่เราปล่อยทิ้งไว้อะโดยที่ ไม่ดูแลอะไรเลยบางทีถ้าเกิดมันมีปัญหาแล้วบางทีมันไม่ทันเนาะ
นี่ไม้ลูกค้าด้วยไม่ดูไม่ได้นะคะ
ใช่โอเค ตอนนี้คือยังไงเราได้มีแต่ได้ก็ได้แหละค
ถูกืต้อง
อ ได้จำนวนแน่นอน กับ โอเคขออนุญาตนิดนึงผมต้องนิ่งนิดนึงนะครับ
อืม
โอเค ตอนนี้สิ่งที่เห็นนะครับก็คือยอดเขายังไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะส่วนยอืดเนี่ยรอดแน่ๆละ
อืม อ ม ปลอดภัย
ยอดเนี่ยปลอดภัยแน่ๆละ โอ้ อันนี้ โอเค
อ่า เลิศ
ส่วนยอดเนี่ยโอเคเดี๋ยวคลิปนี้จะต้องให้เจ้าของไม้ดูด้วยนะครับ <laughs> โอเคส่วนยอด
อันนี้พี่แก้คือชำยังไงเอ่ยถ้าเป็นอย่างนี้
ตัวนี้เดี๋ยวผมจะชำทรายไว้เนาะเพราะว่ารากเขามีมาพอสมควรเลย
อืม โอเค
เราไม่จำเป็นจะต้องไปชำน้ำเพราะเดี๋ยวเขาอาจจะทิ้งรากได้เนาะถ้าความชื้นมันสูงเกินเขาคายน้ำไม่ได้
เออ อืมเลิศเลย
เพราะว่ารากเขาอาจจะดูดน้ำได้เยอะพอสมควรตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำทรายตัวนี้ก็คือพี่เขาจะได้เป็นไม้2ต้น3ต้นไปเลย
อ่ะ เลิศจังเลยอ่ะจ้ะ
โอเคตรงนี้
อ่ะ
สิ่งที่เห็น
อืม
ตอนนี้ผมขออนุญาตนี้ก่อน
อืม เนี่ยจริงๆเขาก็มีรากใหม่ในการ
โอเค
ออกมาอีกนะ
เดี๋ยวผมจะตัดอีกขยักหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ
อืม
ให้หน่อเนี่ยอยู่กับตอเนาะ แล้วตัวเนี้ยจะไปชำอีกต้นหนึ่ง
โอ้
โอเค
อ่ะพี่เจลองดู
นิดนึงนะครับนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ที่มีปัญหาคือตรงนี้ ที่มันเน่าตรงเนี้ย
อืมรู้สึกเหมือนรากมันดำพี่เกก็เลยกังวลแล้วและประจวบเหมาะกับยอดชักด้วยเอ่อเข้าใจเข้าใจ
ราก มันดำ ใช ก็คือ โอเคผมจะตัดเลยนะครับตรงนี้
ตัดเลยพี่เจ
เพื่อตรงนี้เอาไปชำเป็นต้นใหม่แล้วตอก็ยังอยู่ โอเค
อืม ได้จำนวนไปอีกอะเนี่ย
ใช่ โอเคตอนนี้คือผมต้องการให้เขาขาดเนาะตอนนี้จะบิดออกมา
อืม
เป้าหมายคือตอนนี้คืออยากให้หน่อที่มีเนี่ยยังอยู่กับตออยู่แล้วจะดูว่าตรงกลางเนี่ยมันมีปัญหาอะไรไหม
อืม
เดี๋ยวผมขออนุญาตเอานี้ออกนิดนึง โอเค ผมสามารถตัดได้เลย ตัดออกบางส่วน
อืม
ผมจะดึงล่าเลยนะตรงนี้
อืมอืม อืม
โอเค ขออนุญาตดูนิดนึง ตอนนี้สิ่งที่เห็นนะ
อืม
ถ้าเราไม่ได้ทำจำนวน
อืม
แบบจะแยกเป็นต้นใหม่เลยจริงๆเราสามารถเนี่ยรากเขาอยู่เนี้ยเราสามารถเอาเขาวางได้เลยเนาะเท่าที่ดูนะครับปัญหาคือมันยังไม่ได้ลามเข้าแกนเนาะ
อืม อ๋อโอเค
ตอนเนี้ย ที่เห็นนะครับคือเขา
มีแค่รากบางส่วนบางเส้นบางเส้น
บางเส้นนะยัง
อ๋อโอเค
ไม่ได้มีอะไรเข้าแกนนะครับ ตอนเนี้ย เพราะฉะนั้นตัวนี้ เราสามารถเป็นที่ยังทิ้งเป็นต้นแม่ไว้ได้อยู่หน่อสองหน่อเนี่ยจะเจริญเติบโตเป็นต้นใหม่
อ๋อฮะนี่คือแยกกันโดยสมบูรณ์แล้วนะ
ใช่
อ๋อ
ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมคิดว่าจะเอาวางไว้อย่างนี้เลย
เลี้ยงในนี้เลย
เลี้ยงในนี้เลย
โอ้ my god
ให้พี่เขา
เออเออเอออ่ะ
โอเค
โอ้โหอันนี้ก็ต้องวิเคราะห์ไม้เนาะ
ต่อคือการนี่คือเป็นเทคนิคนะครับตอนนี้ก็คือเหมือนการทำจำนวนแหละต้นเนี้ย จะแตกหน่อให้พืชภาพเลยตัวนี้ก็เขาก็จะแตกหน่อใหม่
นี่อ่ะเออ
โอเคไหมครับ ตัวนี้เขาจะได้ตาใหม่เป็นการทำจำนวนแล้วถึงเวลาพี่เขาก็ จะทำยังไงจะไปแยกจะไปอะไรก็แล้วแต่
อันนี้พี่เก้สามารถเอาดินมาเพิ่มได้อีกไหมหรือไม่เพิ่มแล้ว
ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับใช้ดินเขาที่แค่นี้แหละ
เออจะได้ไม่ต้องสะออนดินใหม่
ให้เขาลอยๆอยู่นิดนึงเพราะว่าเขามีแผลมีการเปิดแผลให้เขาลอยอยู่อย่างเงี้ยจะได้ไม่มีอากาศถ่ายเทไม่เกิดเชื้อราเข้าไปติดที่แผลได้เนาะ
อ๋อ อืม
แล้วตอนนี้สิ่งสำคัญคือเราต้องควบคุมเชื้อราด้วยยาเนาะตอนนี้ผมจะใช้ยาในการควบคุมเชื้อรา
อืม
โอเคตอนนี้ฉีดควบคุมเชื้อราให้ทั่วเนาะเพราะว่าแผลเขายังสดอยู่
อืม
การที่แผลเปิดแผลสดเนี่ยเวลาเขามีในถ้าอยู่มันเกิดสภาวะร้อนอบอ้าวเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เชื้อราเข้าเจาะได้แต่ถ้า
โอ้โหกี่ต้นแล้วเนี่ย
อย่างเงี้ยก็สามารถป้ายยา เขาเรียกนะยาป้ายทาแผลเนี่ยปิดได้เหมือนกันแต่ผมเลือกที่ใช้ยาเพราะผมง่ายสะดวกเนาะง่ายดีนะ
แผลได้ อืมเท่ากับตอนนี้แยกออกมาเป็นสองต้นอยู่ในกระถางเดียวกัน
ใช่แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวมันจะแตกหน่อมากกว่าตัวเนี้ยพี่เขาจะได้จำนวนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
โอ้โห อืม
ตัวนี้ตัวโคนที่เราดูเนี่ยครับตัวบนเนี่ยมันไม่มีส่วนของรากเน่าอยู่แล้วซึ่งตัวเนี้ยปลอดภัยปลอดเชื้ออยู่แล้ว
อืม
ตรงเนี้ยมีร่องรอยของรากที่
รากดำอ่ะที่พี่เกบอกอะ
รากที่ดำเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ยมุมเนี้ยที่มันขาดไปเนี่ย
อ๋อ
แต่ดูแล้วเขาก็ไม่ได้ว่ากินเข้าข้างในนะเขาแค่เป็นรากดำแล้วก็ชน
เออแค่เหมือนทิ้งรากอ่ะ
ทิ้งรากเนาะรากช้ำเสียหายแค่ตรงนั้นเนาะ
อืมคือประจวบเหมาะกับรากชักยอดชักด้วยเราเลยเอ้ยไม่อยากปล่อยไม้ลูกค้าเนาะ
แล้วก็ยอดชักด้วย ใช่ แต่เคสเนี้ยสันนิษฐานเนาะ
อืม
อาจจะเกิดจากว่าที่ยอดมันเล็กลงก็เป็นไปได้ว่าเขาไม่ได้รับแสงมาเป็นสัปดาห์
อืม
เขาก็เลยเหมือนสร้างอาหารไปเลี้ยงใบได้ไม่ใหญ่เท่าเดิมก็เป็นไปได้นะครับ
อืมก็เป็นไปได้เพราะช่วงนี้เหมือนยอดชักเยอะเหมือนกันนะแสงน้อยอืม
แต่ก็ ใช่ใช่มันบางทีสังเกตครับถ้าแสงน้อยเนี่ยต่อเนื่องเนี่ยใบเขาจะบิดเสียรูปใบยอดอ่ะ
เออ
นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกัน
อืมอืม
สำหรับใครที่อยู่ๆเลี้ยงอยู่ๆทำไมใบชักบ่อย ต้องสังเกตนิดนึงว่าแสงของตัวเองเพียงพอไหมเนาะ
โหอันนี้พี่เก้บิดเลยนะจริงๆอ่ะอันเนี้ยคืออันนี้นะทุกคนอันนี้คืออันนี้เหมือนบิดออกมาแล้วมาวางรากตรงนี้นะ
ใช่ ใช่
โอ้ my god
ที่ผมไม่รื้ออันนี้ก็คือข้อดีมันคือรากเขายัง ดูดน้ำไม่สะเทือนมากตัวนี้เขาก็สามารถเจริญเติบโตต่อได้เลยเนาะ
ไม่สะเทือนมากอ่ะ เออ
โอเคอันเนี้ย มีแต่ได้กับได้แล้วล่ะ
เออ
อาจจะไม่ได้ไม้ต้นใหญ่แต่ได้จำนวน แน่นอนไม่มีอะไรเสียหายนะครับต้นนี้
โอเค อันนี้คือคุยกับพี่ลูกค้าเรียบร้อยแล้วก็บอกยกยอดเลยพี่เก้
ใช่ครับผม โอเคเดี๋ยวอันนี้ส่งคลิปให้เขาดูด้วย
ได้เลย อันนี้ก็คือเหมือนเป็นวิทยาทานเหมือนกันเป็นความรู้ให้กับคนที่เอ้ยสมมติว่าเราเห็นว่าไม้เรามีทรงแปลกๆยอดชักเอยรากอยู่ดีๆมีรอยดำอันนี้ถ้าแก้ได้ต้องรีบแก้นะทุกคนอย่าปล่อยนะเพราะว่าเสน่ห์จันทร์เวลามันตุยมันตุยเลย
โอเค ใช่ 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 ใช่เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าจริงๆแล้วสาเหตุมันจากอะไรเนาะอันนี้ไอวิเคราะห์เบื้องต้นว่าจริงๆเขาอาจจะไม่ได้ติดเชื้ออะไรแต่แค่มีการทิ้งรากมีหรืออาจจะเริ่มติดเชื้อที่รากเนาะถ้าเราแก้ปัญหาทันเราเห็นทันเนี่ยอย่างน้อยสมมติตรงนี้ติดตรงนี้ก็ยังอยู่
อืม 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 เออ
นึกออกไหมครับต
นึกออกันึกออก
วนี้อย่างน้อยยอดก็ยังอยู่
รอดอ่ะ
โอเค
มันกลายเป็นเลิศไปเลย
<laughs> โอเค
โอเคขอบคุณความรู้มากค่ะเดี๋ยวลงคลิปที่หน้าช่องจะได้เป็นความรู้กับคนอื่นด้วย
ครับผม ได้โอเค
โอเคขอบคุณค่ะพี่เก้ อันนี้ก็ชำทราย
ตอนนี้อันนี้ไปทำทรายได้เลย
โอเคครับ